สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook นะครับ ราคาประหยัดนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับขีด ที เอช นะครับ อ่าพอ search เสร็จแล้วก็จะเจอเว็บไซต์อยู่ด้านบนเลยนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนแล้วคลิกได้จากตรงนี้นะครับ อ่าพอมาที่หน้าสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับ โดยให้ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับ รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ จากนั้นก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็จะมี แพลตฟอร์มมากมายอยู่ด้านบนนี้นะครับ มีทุกระบบเลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็น บริการของทางเว็บไซต์นะครับที่ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ให้เราไปที่ Facebook นะครับ คลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นก็ในส่วนของหมวดหมู่นะครับ เลือกเป็น บริการ แนะนำนะครับจากนั้นก็ในส่วนของบริการนะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็น ถูกใจโพสต์นะครับ ถูกใจโพสต์รูป Facebook นะครับ จากนั้นก็อ่านคำอธิบายครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ก็ให้เราไปที่ Facebook นะครับ เลือกโพสต์ที่ต้องการนะครับ จากนั้นคลิกตรงวันหรือเวลานะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆตรวจสอบสถานะด้วยนะครับ ว่าเปิดสาธารณะไว้หรือยังนะครับ หากยังจะไม่สามารถเพิ่มไลค์ได้นะครับ พอตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับก็คัดลอกลิงก์มาใส่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอใส่ในเว็บไซต์เสร็จแล้วก็พิมพ์ปริมาณที่เพื่อนต้องการได้เลยนะครับ ก็ที่ผมจะสาธิตอยู่ที่หนึ่งร้อยไลค์นะครับอยู่หนึ่งร้อยไลค์ก็อยู่ประมาณสามบาทเองนะครับ ก็ถูกมามากๆเลยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จนะครับ แล้วก็มีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยถ้าหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ เป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆจะย้อนดูรายละเอียดพวกนี้ก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยคลิกได้จากทางตรงนี้ได้เลยนะครับ ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะมีเลขออเดอร์ของเรานะครับ แล้วก็บริการนะครับ ลิงก์ปริมาณนะครับ ค่าบริการ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ตรงนี้นะครับ หากรอดำเนินการก็ ใช้เวลาสักครู่นะครับ ในช่วงต่อไปนะครับ เราก็จะมาแนะนำวิธีการเติมเงินนะครับ วิธีการเติมเงินก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นี่ก็จะเป็นการติดส่งลิงก์ให้แอดมินนะครับ แล้วก็จะเป็น เหรียญคริปโตนะครับ หรือจะเป็น Perfect Money ที่ใช้ ยู เอส ดี นะครับ เพื่อนๆก็สามารถใส่จำนวนเงินที่ต้องการได้จากด้านล่างแล้วกดเติมเงินนะครับ ทีนี้มาดูบริการต่อไปนะครับ เป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ มีทุกหมวดหมู่อยู่ในนี้นะครับ หรือเพื่อนๆสามารถ search หาได้จากช่องทางนี้นะครับ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ โดยคลิกเข้าไปที่ หมวดหมู่นะครับ เข้าไปที่บริการนั้นนะครับ แล้วก็จะมีบริการย่อยออกมาให้เราได้อ่านนะครับ แล้วก็จะมีคำอธิบายอยู่ด้านหลังนี้นะครับ หากเพื่อนๆต้องการจะซื้อก็สามารถซื้อได้จาก Buy Now ตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการแนะนำเพื่อนกันบ้างนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารายได้นะครับ ก็จะมี บริการนี้นะครับที่แนะนำนะครับ หากเพื่อนๆคัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อคนอื่นนะครับ ก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็จะมีอ่านี่นะครับก็จะเป็นรายได้ที่ได้รับนะครับ แล้วก็ ที่เราทั้งหมดนะครับ แล้วก็นี้ได้เบิกถอนไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะมีการเบิกถอนนะครับ สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับหากต้องการจะเบิกถอนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ โดยให้เราไปที่หน้าแรกนี้นะครับ ก็จะมีติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนขวานี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีการติดต่อแอดมินผ่านทางช่วยเหลือ แล้วก็ ไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ไปติดต่อแอดมินได้นะครับเขาจะมีบริการทั้งหมดตลอด ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวช่วยเหลือนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เราเลือก รายละเอียดนะครับ ที่เราต้องการจะติดต่อนะครับ ก็จะมีการสั่งซื้อการชำระเงินนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ แล้วให้เราพิมพ์รหัสออเดอร์ที่เรา เกิดปัญหานะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการได้เลยนะครับ สามารถแนบรูปแนบไฟล์ได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูยอดที่เราได้สั่งซื้อไปกันบ้างนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ รอใช้เวลารอประมาณนาทีสองนาทีนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการที่ถูกแล้วก็แล้วก็ขึ้นไวแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครแล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ